สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับครูรามนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชัน Radio หรือว่าคลื่นวิทยุบน micro:bit ของเรากันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลื่นวิทยุหรือว่า Radio กันแบบสั้นๆกันก่อนนะฮะสำหรับคลื่นวิทยุนะครับ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่มีความถี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ ลองนึกภาพง่ายๆครับคลื่นเสียงที่หูของเราได้ยินเนี่ยนะครับจะมีความถี่เท่ากับประมาณ 20 เฮิรตซ์นะครับจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลื่นวิทยุนะครับซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กเนี่ยนะครับจะมีความถี่นะครับเท่ากับ 3 กิโลเฮิรตซ์จนถึง 300 กิกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งมีความถี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับในฟังก์ชันของ Radio เนี่ยเราจะใช้ในแง่ของการสื่อสารเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของคลื่นวิทยุที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารข่าวนะครับ วิทยุที่ใช้เป็นอุปกรณ์สื่อสารของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมไปถึงนะครับทีมงานกองถ่ายเบื้องหลังเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้วิทยุเหมือนกันนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการพัฒนานะครับเข้ามาอยู่ในระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับที่ต้องการจะควบคุมนะครับระบบอัตโนมัติในระยะไกลนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคลื่นวิทยุหรือว่า Radio เนี่ยนะครับบน micro:bit เนี่ยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจ 4 ข้อก่อนนะครับที่อยู่เป็นเงื่อนไขนะครับที่อยู่บน micro:bit ของเรานะครับข้อที่1ครับ คลื่นวิทยุนะครับที่อยู่บน micro:bit ของเราเนี่ยสามารถส่งระยะนะครับหรือว่าส่งสัญญาณหากันได้เนี่ยในระยะ 15 เมตรถึง 20 เมตรนะครับในห้องที่ไม่ได้มีอะไรปิดเลยนะครับห้องโล่งๆนะครับ2นะครับคลื่นวิทยุของเรานะครับสามารถรับ Channel หรือว่ามี Channel ทั้งหมดนะครับ256 ช่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาไปใช้ในการจับคู่ในการสื่อสารกันนะครับก็สามารถที่จะได้ทั้งหมด 256 คู่เช่นกันนะครับหรือว่าอยากจะใช้งานอีกฟังก์ชันหนึ่งสมมุติเราไปอบรมนะครับมีคนในห้องอบรมเนี่ย100 คนนะครับแล้วก็มีวิทยากรอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราสามารถให้คน 100 คนเนี่ยนะครับส่งข้อความนะครับส่งตัวเลขหรือว่าส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมาให้กับเราได้เหมือนกัน ข้อที่3ครับ micro:bit นะครับ1เครื่องเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับการส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถส่งเป็นตัวเลขก็ได้นะครับส่งเป็นข้อความก็ได้ หรือว่าส่งเป็นข้อมูลต่างๆก็ได้ เพราะฉะนั้น 4 ข้อนี้นะครับคือคุณลักษณะที่มันอยู่บน micro:bit ของเรานะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมกันครับว่ามันจะมีวิธีการยังไงครับในการที่จะส่งข้อมูลหากันนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับตัวส่งสัญญาณนะครับตัวแรกกันก่อนนะครับ ซึ่ง การส่งสัญญาณนะครับ เราจะต้องมีการตั้ง Channel ที่ตรงกันนะครับ เราไปที่ฟังก์ชัน Radio ครับนะแล้วก็ไปที่ Radio Set Group นะครับ ลากออกมานะครับ ตรงนี้ผมจะให้ Channel นะครับที่จะใช้ในการสื่อสารกันเนี่ยครับเป็นหมายเลข1นะครับ คราวนี้ในการส่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะให้ส่งเป็นตัวเลขก่อนนะครับ โดยที่เราจะกดปุ่ม A แล้วก็ส่งเป็นตัวเลขไปนะครับ เราก็ไปที่ Input นะครับ แล้วก็เอากดปุ่ม A หรือว่า on button A ออกมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Radio ของเรานะครับ ก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Radio send number นะครับ เราก็ลากมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการที่จะส่งเลขอะไรไปนะครับ เราก็พิมพ์ไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะส่งเลข 5 ไปนะครับ โอเคครับ เท่านี้ครับโค้ดของคนส่งเนี่ยก็จะมีโค้ดเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดไปใน micro:bit ตัวที่ 1 ได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้โค้ดของเรานะครับ โค้ดของ ตัวส่งนะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดมาอยู่ micro:bit ตัวแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฝากไว้ก่อนนะครับเราเก็บไว้ก่อน คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันตัวที่2นะครับ ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณหรือว่ารับข้อมูลนะครับ เราจะใช้ตัวสีชมพูนะครับ ในการรับข้อมูลนะครับ คราวนี้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ในการเขียนโปรแกรมอีก1ตัวก็คือตัวรับสัญญาณเนี่ยนะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ Channel หรือว่า ช่องทางที่จะใช้สื่อสารกันนะครับ เหมือนเคยครับ เราไปที่ Radio ครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ Radio Set Group นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลข1นะครับ ตรงกันแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เราไปที่ Radio ครับ มันจะมีคำว่า Radio นะครับ on radio receive number นะครับ เราเลือกใช้ตัวนี้มานะครับ เพราะว่าเราจะมีการรับตัวเลขเข้ามา เราก็ต้องเลือกใช้เป็น radio receive number นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอรับมาเราก็จะต้องให้โชว์เป็นตัวเลขนะครับ ไปที่ basic นะครับ แล้วก็นะครับ จะมีคำว่า show number นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรารับมาแล้ว แล้วก็เราก็จะให้โชว์ตัวเลขนะครับ แต่อีกอันนึงนะครับ เราก็จะให้มันโชว์ตัวเลขที่เรารับมานะครับ โดยการที่เอาเมาส์มาคลิกที่ receive number ตรงนี้นะครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาใส่ที่เลข0นะครับ แบบนี้จะหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ micro:bit ของเรานะครับ มีการรับตัวเลขเข้ามาแล้ว แล้วก็มีการโชว์ตัวเลขนั้นออกมานะครับ เอาละครับ อันนี้คือโค้ดของคนรับนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูครับว่าเขาจะส่งสัญญาณหากันได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เขียนโปรแกรมนะครับ ใส่ให้กับ micro:bit ทั้ง 2 ตัวแล้วครับ สีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ส่วนสีชมพูนะครับจะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตรงนี้ผมใส่ถ่านสำรองไว้นะครับ เพื่อให้ micro:bit ของเราเนี่ยมันมีไฟอยู่ตลอดเวลา ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะใช้ตัวสาย USB เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ เมื่อกี้นี้เราเขียนโปรแกรมบอกว่านะครับถ้าเกิดว่ากดปุ่ม A นะครับเราจะให้ส่งตัวเลขไปที่ micro:bit อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองมากดดูครับว่ามันจะไปไหมนะครับ ลองดูนะครับ นะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับตัวเลขมันก็จะถูกส่งมาที่ micro:bit อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหมายเลข5นะครับ ก็อันนี้ครับคือวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับโดยใช้ฟังก์ชัน Radio ง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วเวลาที่เราไปจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราไปสอนนักเรียนนะครับ เราอาจจะใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับร่วมกับการเล่นเกมก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เกมตอบคำถามนะครับ คุณครูอาจจะมีภาพปริศนานะครับขึ้นบนหน้าจอให้นะครับ แล้วก็ให้เด็กๆทายว่าภาพปริศนานี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ กลุ่มไหนที่ได้คำตอบแล้วเนี่ยไม่ต้องยกมือตอบครับ ใช้วิธีการกดแบบนี้นะครับ ส่งอาจจะไปส่งเป็นตัวเลขมาก็ได้ หรือว่าส่งเป็น ชื่อของตัวเองมาก็ได้ แล้วก็ค่อยยกมือตอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถไปใช้ในห้องเรียนได้ง่ายๆนะครับ เอาละครับสำหรับกิจกรรมของผมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะมี กิจกรรมดีๆ หรือว่ามีความรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยมาให้กับทุกท่านก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ